ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลัง เสียงกุญแจดังปงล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 ัง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิงยาพี่ปันตำเมี่ยง
พริก
ยัง
พริกสด
พริกสดโอ้พริกสดเป็น100 เม็ดเลยนี่
พริกแห้งสด
พริกแห้งแล้วก็ตะไคร้
ใช้หอมกระเทียมมะขามเปียก
มะขามเปียก แล้วก็ปลาร้าไข่มาเขาก็มาหั่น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 สับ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 
กินหอม
ที่ตำเมียงเขาใส่ตะเทียมไปแล้วก็ใส่หอม
แล้วก็ใส่มาตำแต่มันเยอะมันไม่มีเครื่องบด มาหั่นดอกหอมเลย
ผู้ถ่ายรูปก็น้ำลายไหลน้ำละแม่
อันนี้ตำตรงลูกกรุงเทพเด้อค่ะ
ตักพริกออกที่นี่ก็ตำตะไคร้ก่อนตำตะไคร้มันมุนๆก่อนให้มันละเอียดก่อนจังมา
เยอะไม่ได้ทำแบบ
ตำ เมื่อกี้กล้องบ่โฟกัสมัวเลยทีละน้อยตำหลาย มะขามก็แกะเม็ดมันออก
มะขาม
เต็มโคกเลยวะนี่
เขา
เอาละบ่
ย่างมันจืดมันจืดแต่ก็แซ่บค่ะ
แต่ปลาแดกตวง โอ้ยแซ่บคักปลาแดกตวงหอม เรียบร้อยแล้วค่ะตำเมียงตำเมียงตะไคร้แจ่วบักมี่แจ่วบักมี่เฮิมแจ่วบักมี่เฮิมกับใบชะพูวิธีกินเฮาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่กับบักทั่วหักใส่จังซี่ก็ห่อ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 ใส่ปากมัม